ใครที่เคยมีปัญหา นอนหลับไม่สนิทในช่วงกลางคืน เพราะกังวลเรื่องการซึมเปื้อน คลิปนี้ขอสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นคำว่า ผ้าอนามัยแบบกางเกง แต่ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร และต่างจากผ้าอนามัยแบบแผ่นยังไง ผ้าอนามัยแบบกางเกง จะมีลักษณะเหมือนกางเกงชั้นใน สวมใส่ได้ทั้งตัว ช่วยปกป้องรอบด้าน ไม่ต้องกังวลเรื่องเลื่อนหรือหลุด จุดเด่นหลักของผ้าอนามัยแบบกางเกง คือช่วยลดปัญหาการซึมเปื้อนตอนนอน โดยเฉพาะคืนที่มามาก หรือคืนแรกกอกที่หลายคนกังวลเป็นพิเศษ ตัวนี้มาเป็นแพ็ค 50 ชิ้น มีให้เลือกหลายขนาด ทั้ง M L XL และ XL เลือกตามรูปร่างและความสบายที่ต้องการได้ เมื่อใส่แล้วจะรู้สึกกระชับ แต่ไม่อึดอัด สามารถขยับตัวนอนตะแคง หรือเปลี่ยนท่านอนได้ตามปกติ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากนอนหลับยาวๆ ไม่ต้องคอยตื่นมากลางดึก เพื่อเช็ดหรือเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ นอกจากนี้ยังเหมาะกับคนที่ต้องการความมั่นใจเป็นพิเศษ ในช่วงกลางคืน หรือช่วงที่ไม่สะดวกเปลี่ยนบ่อย แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวัน หรือวันที่มาน้อย บางคนอาจเลือกใช้แบบแผ่นตามปกติ เพื่อความคล่องตัวมากกว่า สรุปแม่งได้เลยค่ะ ผ้าอนามัยแบบกางเกง เหมาะกับการใช้งานตอนกลางคืน ช่วยให้หลับสนิทและสบายใจมากขึ้น ใครที่กำลังมองหาตัวช่วยเรื่องนี้อยู่ ลิงก์สินค้าแปะไว้ให้แล้วใต้คลิป สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ